ว้าวว้าวล่าสุดค่ะมีบรรยากาศที่ห้างฮุนไดนะคะสำหรับ Rockstar Merch ของน้องลิซ่าเปิด Pop Up Store แห่งแรกที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ โดยจะเริ่ม สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาเกาหลีใต้ ณ ห้างฮุนไดโซลชั้น สอง สินค้าเริ่มวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ก็จะมีโปสตรงโปสเตอร์ของน้องลิซ่าเต็มเลยเพื่อนๆ และก็พี่ staff ต่างๆ ที่มาให้บริการนะคะ ก็จะใส่เสื้อยืดสีขาว แล้วก็สกรีนด้านหลังว่า Rockstar ปังมากจะแม่สินค้าก็คือมีจัดหนักจัดเต็มนะคะสำหรับให้บริการเพื่อนๆแฟนคลับ คนเยอะมากเลยค่ะ ขอให้ได้เจอน้องลิซ่านะคะวันนี้ อย่างภาพนี้จะได้เห็นสูทตัวละ สองหมื่นนะแม่ ว่าแต่ว่าลิซ่ามากี่โมงคะ และคนที่ไปนะคะก็ช่างโชคดีเพราะว่าได้เห็นโฟโต้การ์ดของน้องลิซ่าด้วยค่ะ ปังเวอร์จึ้งมากค่ะแม่ก็เป็นชุดเดียวกันกับที่น้องลิซ่าถ่ายโพสต์สำหรับโปรโมทเพลง Rockstar นั่นเองค่ะ มีทั้ง สามลุคเลย เสื้อผ้าต่างๆ เราได้เห็นผ่านไปแล้ว แต่ว่าท่าโพสต์ต่างๆ เพิ่งได้เห็นนี่แหละ ปังมากๆยินดีกับเพื่อนๆแฟนคลับ คือแฟนคลับเนี่ยมารอก็ตอนห้างเปิดเลยนะคะเนี่ย คนต่อแถวเยอะมาก ขอให้ทุกคนที่ไปนะคะได้ของที่ต้องการแล้วก็ได้เจอน้องลิซ่านะจ๊ะ เดี๋ยวแอดจะนำมาเล่าอีกนะ ถ้ามีคลิปเพิ่มเติมค่ะ วันนี้แฟนคลับก็มีการร่วมแท็กเทรนน้องลิซ่าด้วยนะคะ โดยใช้แท็ก LISA Rockstar Seoul Hashtag Rockstar underscore pop up store Seoul และก็ แฮชแท็ก LISA X Rockstar ค่ะ เรียกได้ว่าแม่แม่แฟนคลับทั้งที่ไปอยู่หน้างานนะคะ หรือว่าแฟนคลับลูกค้า หรือแม้แต่เพื่อนๆที่รอติดตามข่าวอยู่ทางบ้านก็น่ารักมากๆ ลูกสาวขายของก็ต้องขายช่วยลูกสาวไปนะจ๊ะ เรียกได้ว่ามาเทรนมาแท็กให้กระแสปังๆไปเลยค่ะ ส่วนถ้าหากว่ามีคลิปของน้องลิซ่าเปิดเผยออกมาค่ะ ถ้าหากว่าน้องมาจริงๆ ก็จะนำมาเม้าท์มอยนะคะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins.